อืมได้แล้วครับข้าวเจ้าของบ้านนี่ครับเฮ็ดกับข้าวให้ผู้อื่นกินบ้านนี่โอ้ข้าวข้าวเจ้าของ มีสมมีก้อยเอามีต้มท่านผู้ชมเอ้ยมามามากินข้าวด้วยกันครับผมมาเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับผมเก็บร้านเก็บซองเรียบร้อยแล้วครับแม่กำลังเก็บเนาะคุณแม่เนาะเดี๋ยวกะสิเมื่อบ้านเลยบาทเนี่ย
จ้าเพราะว่า
สิเมื่อบ้าน
ทางบ้านเขาเจ้าสั่งออเดอร์กับข้าวไปกินแลง
เขาก็ได้ไปเฮ็ดให้เขาเจ้า
ไปเฮ็ดกับข้าวให้เพิ่นมี
เออ โอ้มีหลายอย่างอยู่เอ่อจูถาด
อ่าจุถาด ฮะหลายอย่างจุถาดน้ำตกหมูแล้วก็ก้อยบักนาวแล้วก็อูใส่ขอด
เออเขาจะต้องไป
แล้วก็ต้มต้มแซ่บว่าซั่นว่าต้มแซ่บต้มบ่ขม
เออเขาต้องไป ต้องไปในเพิ่นสดๆใหม่ๆ
จ้ะ มันขอเจียวขมต่างหาก
เดี๋ยวหลังจากเก็บร้านแล้วก็สิเมื่อเลยครับผมประมาณบ่ายสองแล้วเนาะมื้อนี้เลิกมื้อนี้ครับผม
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านต่อครับผม
จ้ะ
มาบ้านก็บ่ได้อยู่ได้เศร้าแล้วครับผมมาจากร้านแล้วก็นี่แหละครับแนวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ้านนี่ที่เฮ็ดเฮ็ดส่งเขาเจ้าบอกคุณแม่
จ้ะเฮ็ดอูใส่คอดนี่จ้ะออเดอร์
แล้วเฮือนข้างๆนะครับพูดล่ะครับผมหลังเพิ่นครับผมอ่ะ
อันนี้อูใส่ขอดเนาะ
เดี๋ยวกูใส่ขอดครับผมกำลังใส่เครื่องของเพิ่นอยู่เนาะอันนี้ต้มแซ่บ
จ้ะ
โอ้โหเปื่อยมาจากร้านแล้วเอามาปรุงนี่
รอแต่ปรุงอย่างเดียวจ้ะ
ครับผมเอาเอาจัดไปจัดไปโอ้มือเดี๋ยวเพิ่นสั่งครบเซตเลยเนี่ยข้างบ้านเนี่ย
จุถาดพร้อม
จุจูถาด
จ้ะ
ถึงเนื้อเสือเนี่ยเนี่ยโอ้คนที่จัดงานเลี้ยงกันบ่คือต่างคักต่างแหน่
ลูกหลานมา
บ่นี่แหละครับผมวิถีชีวิตของพ่อค้าแม่ค้าครับผมกันมาบ้านกับมาซองกับบริยุทธ์ซื้อเด้ <laughs> นักเรียนก็มีออเดอร์นอกสถานที่ครับผม
ใกล้ๆกัน
แต่ว่าท่านผู้ชมทางบ้านบ่ต้องมาสั่งนอกสถานที่นะครับผม
น้องน้องสั่งไว้ก่อนน้องสั่งไว้แล้วเพราะว่าสั่งไว้ตั้งเมื่อคืนนี้
เออ เพราะว่าในห้อยจริงๆแล้วก็บ่รับนอกสถานที่อันเฮือนอันนี้บ้านใกล้เรือนเคียงกันครับผมก็เลยเฮ็ดให้น้องซื่อๆอืม
อยากกินน้องสั่งไว้ก่อนสั่งไว้ตั้งเมื่อคืนนี้เขาก็มื้อนี้เขาก็เตรียมไว้ท่า
เดี๋ยวสิเข้าใจว่าโอ้รับขึ้นบ้านใหม่พร้อมบ่เนี่ยแต่ติดต่อมาโอ้บ่รับนะครับเด้อต้องบอกไว้ล่วงหน้าไปก่อน
บ้านใกล้ๆกันเพิ่นจะกินเพิ่นสั่งไว้ตั้งเมื่อคืนนี้สั่งล่วงหน้าจ้ะ
ครับผม เอาละครับผมโอ้โหเนื้องามครับเนาะตับเติบแล้วก็แมวเสียน้องอยู่วะ
อืม
มีตับมีแต่อ๋อ
มีทุกอย่างมีทุกอย่างนี่ตับจ้ะ
ไหนล่ะเบิ่งตับโอ้โหตับคัดพิเศษตับต่อต่างหาก
ได้กินสดๆคือเก่าเพราะว่ายายนุ่งก็เก็บไว้เลยบ่ได้เอามาห้อยมาแขวนถืกแดดถืกหยังเก็บอย่างดี
ครับผมครับ ประเภท
นี่
บ่ถือลมบ่ถืออากาศแล้วครับผมคนนะครับสังเกตเบิ่ง
จ้ะ อาหารเส
ความ
พวกลาบพวกพวกเนื้อพวกลาบพวกก้อยเขาต้องเก็บอย่างดี
เขาต้องมีเทคนิคในการเก็บของเขาเนาะ
จ้ะ
อ่าคือในเขาก็มีได้สามสิบกงสิบกีบเขาก็มี
มีทุกอย่างจ้ะมีครบทุกอย่าง
ครับผมเอาแล้วครับผมเอาเดี๋ยวมื้อนี้นายฮ้อยก็สิจัดที่กันได้ไหมบ่คุณแม่
จ้ะเฮ็ดให้เพิ่นและก็เฮาก็เป็นอาหารเฮาอาหารเดียวกันเลยมื้อนี้
เขาสิกินหยังกันวะ
คือกันก้อยคือกัน
ก้อยเอา
<laughs>
เฮ็ด
เตรียม
เฮ็ดให้เพิ่นเจ้าของก็อยากเอา
จ้าอันนี้เตรียมจูให้เพิ่นกัน
กินบ่เบื่อจักเทื่ออาจัดไปจัดไปเอาล่ะ
<laughs> มื้อนี้มีแขกมาเยี่ยม น้องไส้หลายยายน้องมาตาน้องไข่มายามก็เลย
มาเยี่ยมมาเยี่ยมไอ้ไอ้ไส้
จ้ะก็เลยกินข้าวนำกัน แซ่บๆจักขาบก่อน
ก้อยกินก้อย
จ้ะ
ก็สิกลับบ้าน
ก่อนสิกลับบ้าน
ก้อยกินต้ม
กินก้อยกินต้มว่าท่านว่าสมตอน
ต้ม
เออสมตอนสมตอนอยากสมตอน
เพิ่นอยาก เพิ่น เพิ่นอยากกิน
โดนแล้วผมไม่ได้กิน
เออก็เลยจัดให้อ่ะกินลากิน
มาพอมือนี้ใส่ตัว
อ่ะ จ้ะ
สวัสดีครับผมนายเผือกครับผมอ่าละก่อนกินก็จะเริ่มกดเลยก็แช่กันด้วยนะครับผมอย่าลืมล่ะอันนี้สำคัญหลายครับผม
<laughs> เอาเจียวดิลาเจียว
เอาใส่ใส่ก่อนใส่ก่อน
เอากิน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 ก่อน
นี่มันมี
อืม
อืม
ตับโปะหนาคนนี้
มีอันตับต่อพร้อมปูนา
พูดแล้ว
อ๋อ
อ่ะ
พักเข้ากับตามหัวตามสวนโอ้หลายคักครับผม
อืม
บ่อึดบ่อยาก
พักกับคนสวนเท่านี้เนาะ
นี่ ยังหงายลงไปนะ
งานแก้ว
ระวังมันหงายลงไปข้างบน
<laughs> อืม ก้อยก็ว่าเฮ็ดให้ลูกค้าผมบ่ค่อยได้กิน
สมตอนสมตอน
<laughs>
จนโดนกินเถอะ
ใช่ปะ
อืมครับครับ
เออบ่ค่อยมักสมบ่ค่อยมักสมแห้งเด้
ผมไม่ค่อยได้กินเลยเนี่ย
มักเออมาเฮ็ดสมดอกกิน
คันเอง
คันเอง
อืม
คันซอกินเลี้ยงนะ ตั้งมือกับคันกินแล้วคันแล้วกินเลย <laughs> คันเป็นข้ามือ
นี่ใส่ลูกโดดเนาะ แซ่บ
ลูกโดดเข้าไป
หลายสิบปีแล้วบ่ได้กินของของผ้ากันจะเสือกับน้อง <laughs>
ต่างคนต่างมีภาพภาระ
แมนมันอยู่ไกลกันพร้อม
อยู่ไกล
อืมเยี่ยมไม่อย่าง
หนองคายกับกรุงเทพน่ะ
ถ้าถ้าเขาเป็นคนกรุงเทพไปแล้ว
<laughs> โดยกำเนิดบ่
โดยกำเนิด
<laughs>
เข้ากัน
คันบ่จัดกะ จำเจ้ากันนั่นล่ะ
นี่กัน สมตอนนี้ไปส่งไปหนองคายบางนี่เนาะ
โอ้ยครับเป็นยังไง
สิปันสาหาไปเรื่อยบ่ ก็ว่า กลับ
อืม
ยังต้มมาเนี่ย
เอฟซีบอกว่าอันยายน้องทรงบอ ให้มารับเองเราจะมันค่อยได้กินสดๆ
แม่น
ขันส่งไปโอ้ยตั้งเถื่อกันว่า
ส่งไปตั้งแต่จักสิถึงหรือบ่ถึง
<laughs>
ย่านไปโต๊ะข้างนะ เดี๋ยวคุณภาพเสียก็อีกโอ้ยอีกแล้วครับผม อ๋อย่อถามหาอีกเป็นเรื่องอีกแล้ว
อันนี้อันนี้จูได้ป่ะนี่จูได้ป่ะนี่
จะบ่ล่ะ จุเลยเนาะนี่ดิ
อ๋อ
โอ้
เกี่ยวเนาะ
เพิ่นจุตับ
อืม
<coughs> อยู่บ้านเขาซื้อเนื้อบ่ค่อยได้ตับเลยนะ
ก็เลยก็เลย
ปัวไปหรอกเราจะหรอก
<laughs>
เถียงออก
มันจะไม่ค่าได้ คนซื้อธรรมดาบ่ได้ดอก
บ่
ยายต้องเรียนไปเถียงออก
เนื้อ
เจ้าว่าเป็นลูกค้าประจำมัน
เอาเนาะ
เขาเขาเจ้าจะประกาศ
<laughs>
เอา บ่ว่าเลยย่างจากร้านเขาเจ้า
เดี๋ยวน้องซื้อยุงเทียบโอ้ยเพิ่นให้ตัดเอาเลย จำเจียว แล้วค่อยคุยก้อย
แก้วผม
อืม อืม มาแล้วมาแล้ว
กระเทียมน้ำ
อันนี้ผักปลูกหลังบ้านครับผม
มากินของอยู่บ้านก็ได้กินแต่อยู่ผักอยู่บ้าน
นี่เบิ้ง ยอดประกอบบ้านเฮา เจ้าเสื้อบ่ อยู่บ้านนอกเฮาก็ยังบ่ได้กินยอดประกอบอยู่กรุงเทพผมเอาเม็ดมาจากสารคามมา ป่วยออมเงินนะ อยู่ร้านก็มี สนุกกินยอดมัน
แล้ว
มามาก็บ่ได้กินจักเทื่อ กินยอดมัน
เอาไว้ก่อนผักผักกาดหินมาตินี่
อืม
ผักกาดคือคุยก็ปล่อย
อากาศหินมันหินชาวบ้านเฮาบ่
บ่บ่ บ่บ่ กินตัวบ้านเฮาไปหรอก
หินกรุงเทพ สู่บ้านนอกบ่ได้ดอก
อืมมันดินต่างกัน
หินคักชาวบ้านเฮา แต่อยู่กรุงเทพมันบ่ค่อยหินดอก
กิน กินขึ้นสมองเลยอ่ะกิน
หัวบ้านเฮาละมั้ง คนเป็นหวัดหายเหรอ โอ้ จะกินมีนแล้วบัดนี้เผ็ดละ
เอาไปหินก็หินอยู่เด้ล่ะ
<laughs> กินปะ
หินอยู่
<laughs>
โอ้เผ็ด
หินอยู่หินอยู่
นี่พี่น้องเอ้ยกินแล้วขึ้นฮอดบ้านฮอดซองกินฮอดพี่ฮอดน้องกินของมันนี่
ผักหนอกก็ไม่ได้ละ
คือพ่อ อยู่บ้านเฮาเนาะ กิน จังซี่
อย่างนี้ต้องกินหลายๆคน
โจะหัวลาบ
อืมไม่
ซุปมันเขาเจ้าอันแบบเฮ็ดข้าโค้งอะนะฮะ
อืม
ขันซ้ำนี่ก็กินเมื่อปีเมื่อน้องเลยแล้ว
กินข้าโค้งเลยครับ
น้องไส้กับเอ่ยกับข้อเดียวกัน <laughs> สายโหด
สายโหดครับสายโหด
<laughs> ว่าเป็นอย่างดอกเคยกินมาแต่หน่อยแต่พอแต่แม่พากิน ก็เลย กินมาเท่าคู่มือนี่
โดนเจอนั่นเลยจัดแบบตกตะลึงเลย
<laughs>
ปกติก็บ่ได้กินเด้นี่ มีแต่อันอันสม สมห่อละ สิบบาท
น้ำมันเขาเตี่ย
สิบบาทน้อยๆเองเนี่ย ของแซ่บ
เนื้อมันแพงอืม
คือว่ามันเนาะของ
เนื้อ เนื้อมันแพง
ของมันแพง
ของมาแพงเนาะ
อีกอย่างหนึ่งกับไม่ใครจะเฮ็ดหรอก คำว่านี่เลย นี่ทั้งนี้อยู่อยู่กับเนื้อกับไข่
นี่ก็มีแต่สมหมู สมเนื้อบ่ค่อยมี เนี่ย
กินบักแกง
ตัวตัว
อืมเอ้า กัดกรอบกรอบแต่ค้ำกันนะ
อืม
อืมโอ้กินไปว่าเผ็ดบ่พริกบัดเนี่ย แต่บ่เผ็ดบ่แซ่บ
แต่ว่า อากาศบ่หินมันก็ยังหินอยู่เนาะ
<laughs>
กินกินแล้วบ่แห้ง
ดินกินน้ำดิน
อืม
ดินบ้านเฮานี่บ้านแถวๆบ้านนอกเฮานี่โอ้ย
โอ้ ย
กินครับ
กินดังหมดแล้วออกดังปั๊บ
แห้งแล้งแห้งหิน
กินกระปนพ่อจังไห้หมดแหละ
แห้งแล้งแห้งหินนะ
ทำไง
<laughs>
ทางทางนอกบ่
ข้างนอก มันมาคือบ้านเฮาเด้อ กันยาวยาว
อันนี้เขาปลูกนั่นเนาะ
อืมบ้านเฮามันมีแตะเกีย
เขาปลูกมัน
เขาปลูกแต่
ไอ้ไว้สะปั้นเฮ็ดเป็นน้ำมันแก้ช้ำในนะ
บ่ น้ำบ่บกเตะ
น้ำใบบัวบก
นี่เนี่ย เอาไปทำบักปัน
บ่
อืม
จะเอามากินกับแกม ของบ้านเฮามันสิใบน้อย
ใบน้อยๆใบยิก
บ่
ใบน้อยอีกแล้วมันอีก
ๆอ่า
นั่น
หอมตัว
อืม
กินกับแกงแล้วมันแซ่บยัง มันคนละสายพันธุ์กัน ผัก
แต่ก่อนเขาเจ้าเอา เอาเสียมเนาะ สอบสอบเอามันขึ้น
อืม
อืม
น้ำน้ำน้ำให้หน้า
น้ำกันแท้
อืม เตรียมหน่อย
อืม ตอนหน่อยๆก่อนสิไปโรงเรียนไปหาเก็บผักหนอกเสียมสะเอาอะ
ไปหาซอพักนอนเนี่ยต้องได้หอยพร้อมเด้
<laughs> แม่น
กลัวหอยพร้อมจ้ะ ไปตะกี้
บอกหอยมันก็อยู่หากผักหนอกนี่
แมน
อยู่ใกล้กัน
อืม
<laughs> ตั้งแต่ได้หอดเขียด
อืม
ถ้ามีผักนอกก็ต้องมีหอยมีหยังก็
ได้สามเด้งพร้อม
อืม
นั่นแหละแนวกิน
ได้เกียรติพร้อมได้
ก่อนไปโรงเรียน
ได้กบน้ำ
<laughs> ว่าบ่มากก็ขึ้นหอดบ้านเลย
บ่แม่นนะ ตะกี้ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนี่ยจะต้องหากับเขาเขาบ้านพร้อมเนี่ย
แม่น <laughs>
มันมาไปเลี้ยงซื่อเด้ เลี้ยงไปพร้อมหา ตัวพักไปพร้อมหาตัวอันหอยไปพร้อม หาอะไรกินกับบ้านน้ำ เบิดยุคแล้วครับผม ก็จะเลื่อนกันมาก แม้แต่งัวขี่น้ำขังทางก็ยังบ่มีได้ทุกมือ
มันจะซื้อกิน
ตามยุคตามสมัยแล้ว
กุจีได้ไปขัวบ่คูมือนี่
เกิดชาติ
บ่บ่บ่ได้บ่ได้ไปขวดบ่
โอ้ยอ่ะ
บ่
ได้ไปขวดจักเทื่อ
มันมันสูญ
<laughs>
บ่มันมีหม้องขวดเพราะว่าพวกไอ้พวกงัวควายมันก็บ่ได้ไป
พันธุ์หรอวะ อืม
บ่
ไปหยัง
บ่ได้เลี้ยงคือเก่าติ
มันเลี้ยงคือเก่า
โอ้ย
สมัยตะกี้ไว้ นำทางจังซี่อึดอยาก
แลนรัดกันเจ้
วัตวาไก่ขันปลุกตะลุกไปปล่อยงัวปล่อยควายเอาโลติ สิได้เนื้อกินมาพร้อม
โอ้
อืมอืมตับ
ลวงวะดีดี
ใช่
จุเลย
ใช่ดูตัวไปซ้อมแบบ
ป่ะ อืม แซ่บตัวละ
คันฝนตกไปปูนไม่จังน้อยเนาะ ตก ฝนตกบูดเป็นอยู่บ้านเฮา
ลูกเตียตกดูบดหมองเวทหน้า
หม่องบ่เห็นหน้าตกดีขนาด
ตกอีกขนาด
อยู่บ้านจนแห้ง
ปั้น ปั้นนี่ก็น้ำขังก็สิมีหวกเลยเนาะ
มีแล้วเขาเจ้าได้ซื้อหวกซื้อหยังกินไปแล้ว
บ่โอ้กันนี่อยู่บ้านบ่ได้ซื้อเด้อ กับข้าว
หวกกันมันสุดๆเลย ไอ้ เขาเจ้าถุงหน่อยๆถุงละสองร้อย
ไปอยู่บ้านแต่ละเที่ยวนี่จนพ่อแม่บ่อยากให้มากรุงเทพ เพิ่นบ่อึดแนวกิน <laughs> ไอ้น้องมักเป็นคนมาหาอยู่หากินเด้
โอ้ นี่นะครับผมเป็นผลพวงมาจาก แม่กับเขาอยู่บ้านให้
ลูกค้า
ให้ลูกค้าครับผม
อ่า
บางที่มีออเดอร์ข้างนอกนะครับ
จ้ะ
มาเฮ็ดอยู่บ้าน อ่าบ้าน
กินอยู่
กับบ้านไกลเรือนเคียงกันแหละครับผม ผมมีทั้งอื่นทั้งไกลดอกกับบ่ได้รับไกลปานใด
จ้ะ เพิ่นสั่ง
เพิ่นเพิ่น
สั่งขามคืนมาไว้เนาะเพิ่นสิมากินกินมื้อนี้เนาะ
เพิ่น เพิ่นก็ของก็ใหม่ๆสดๆคือเก่าแหละ
จ้ะ
เอากินแค่อิ่มอ่ากินแค่ได้หู้ครับผม อ่าน้องไส้มาจากหนองคายแล้วก็ ยายนงกับนายฮ้อยครับ อย่าลืมกันแล้วกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ดูแลสุขภาพเจ้าของนะครับอ่า
จ้ะ หัก ให้หักกันคือเก่า
อ่าครับผมอ่า ดูแลสุขภาพตัวเองดูแลคนรอบข้างแล้วก็
จ้ะ
ดูแลครอบครัวให้ดีครับผม
จ้ะ
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับเนาะเพราะว่า
จ้ะยายน้องกับน้องกับนายฮ้อยก็สิขอตัวก่อนได้จ้ะ
เอ่อ เดี๋ยว อันนี้ก็จะกินต่อแล้วครับผมมันเลยเวลาต่อไปครับผมครับ
จ้ะ มันสิยาวโพดสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมบ๊ายบายนะครับ แซ่บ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 กินห่วงกันหลายๆครับ
อ่ะนำต่อ
รับต่อรับต่อ